กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม BlackCaT GamerTidMear นะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม DeadByDaylight อยู่ในโหมดฆาตกร <laughs> ไป เริ่มเลย กดดิ จะฟันให้ยับ BlackCat เกิดมาเพื่อฟัน โอ้โหน้องกระต่ายตาสีฟ้าออกมาแล้ว ตอนนี้ โอ้เล่นเป็นฆาตกรดูโคตรยากครับ ไอ้นี่ไงนี่ ไอ้ไงสักทีไหมอ่ะเฮ้อสักทีไหมอ่ะ เออสักทีไหมล่ะ เออ อ้าว ตรงนี้ใกล้สุดแล้ว อันแน่ดินดินดินเข้าไป เจอไปก่อนพี่เออ เอ้ยไม่โดนได้ไงวะ อย่าเพิ่ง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  เออกด spacebar เพื่อเปิดเออมาเอาขวานก่อน เพื่อนโดนช่วยกลับแล้วคนนึง ให้ลงไปทำอะไรข้างล่างอะเพื่อน ลงไปทำอะไรข้างล่างอะ ไอ้ไหนไปไหนเฮ้อ โอ้โหล้มไหมเสียของสิครับแบบนี้เสียของสิ หาคนไม่เจอเนี่ยอันตรายนะเนี่ย ใจยินนะจ๊ะ เอาไปอีกรอบโอ้โหไม่โดนเลย มีคนไม่มีคนมาทางนี้ เออกลิ่นเลือดมันแรง เฮ้ยเดี๋ยว ข้างๆนี้เหมือน เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้มัน สักทีไหม เออ เอ้ย เฮ้ยอือหือไอสัตว์นี่ มึง สัตว์เอ้ยหลุดรอดนี่มือกูไปอีกแล้ว ไอ้นี่นี่มึงมึงมึงหลายทีแล้วมึงเนี่ยมึงหลายทีแล้วมึงเนี่ย เฮ้ย สัตว์นี่สัตว์นี่ มึง ไปไหน โดดลงทางนี้กูได้ยินเสียงนะกูได้ยินเสียงนะเฮ้ย กูทำร้ายให้หมดมาดิ เดี๋ยว สัตว์นี่ขวานกูเลยจ้าเนี่ย เออสักทีไหมล่ะเฮ้ย หืม ออกนี้ตั้งไงเห็นละ กูไล่อยู่คนเดียวกูยังไม่ได้แขวนใครเลย ไม่นะ เฮ้ เออ โดนใครไม่รู้จังหวะนี้ เปลี่ยนเป้าหมายก็ได้นี่มันจุกเก่งเกินเออ บาดเจ็บทุกคน เอาดิ เออหือว้าวไปไหนแล้ว ไม่เหมือนมันก็ได้ยินเสียงทางนี้นี่ไง เออ สักทีไหมมึงพวกมึงเนี่ย หือหือ เออ หมันไส้หมันไส้เออ เอ้า What the fuck <laughs> จบได้ไงวันเนี้ย อือหือ มาแล้ว อืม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  เอาลืมเอาของมา <laughs> อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขอขึ้นไปดูบนบ้านก่อนมีกล่องอะไรให้กูไหม มาแล้ว อย่าบอกนะว่า น้องลิลินจ๋าอย่าเพิ่งขึ้นมานะจ๊ะ โอเคสวยอยู่ โอ้โหอ่า อ้าว อ้าว รอยจากกูกาชื่อ เกือเกือเกือ เออเออ ไอ้สัตว์สัตว์ดี มึง มาทางไหนวะ อ้าว ใกล้แค่นี้เองเหรอ ช่วยได้ช่วยได้เออมาดิ ไปละกู กูรู้แล้วแม่งอยู่ไหน สัตว์แม่งแอบกูอยู่ตรงนี้นี่เองเฮ้ยเอ้ย โดนจนได้กู เพื่อนทำอะไรเพื่อน โอ้โห ไอ้แค่หงายท้องเลยกูจะเล่นอะไรกู stage สองแล้วนะเฮ้ย ไปแค่มึงเล่นอะไรของมึงเนี่ยแต่กูแม่งโคตรกาก เออ เอือ โอ้โห stage นั้นเนี่ย stage หนึ่งโอเค โอ้ขอขอเสร็จเครื่องก่อนเดี๋ยวจังหวะนี้เนี่ยกัน ฮะ โดนสังเวยไปแล้วเหรอ เดี๋ยวมานะอ้าวโห เพิ่ง stage หนึ่งไม่ใช่เหรอ ทำไมโดนได้อะ กูเข้าตู้ละ มาแล้ว ฮ่าฮ่า เพื่อนอยู่ไหมเพื่อนไม่อยู่ด้วย โอ้ อย่าเปิดตู้นะอย่าเปิดตู้นะเออ โอ้มันหักคอแล้วมันหักคอแล้วไอ้เหี้ยนี่โคตรสยอง อย่าเมออย่าเมออย่าเมอเด็ดขาดเมื่อกี้แม่งเมอแล้วเครื่องระเบิดเพื่อนซวยเลย ลากมาทำไมเนี่ย ลากมาไหม เพื่อนกูอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน เนี่ยข้างหลังกูเลย ข้างหลังกูเลย เชื่อเมื่อกี้ข้างหลังกูเลยสัตว์เกือบแล้วกู เฮ้ย ไอ้สัตว์นี่ ไปแล้ว แม่งตามกูมาด้วยตามกูมาด้วยตามมาทำไมตามมาหาพ่อมึง ตามมาทำไม เอ้ยสุดท้ายแล้วกูเฮ้ย ไม่กูแทงหลังกูเลยเหรอ เพื่อนกูสุดท้ายแล้ว เพื่อนกู stage สามมามั้งเนี่ย หนีหนี แล้วมึงเป็นอะไรกับกูเนี่ย โอ้โห แยกกันยังไงวะเจอกันเหมือนเดิม ไปละอ่ะ เอาแล้วมึงมาทำไมเนี่ย ไม่น่าเล่นทายากเลย นั่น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  อ๋อโอเคปล่อยละ ไอ้เหี้ยแม่งกูเล่นโคตรกากเลย โอเคครับเป็นไงกันบ้างครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปบายดี